เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ
สวัสดีค่ะทุกคนอะไรเอ่ยดึกแล้วไม่นอน ก็แอดมินนั่นเอง4 ทุ่มแล้วนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ที่เมืองไทยนี่กี่ทุ่ม เมืองไทยตี 3แล้ว ทักทายทุกคนที่ยังไม่หลับไม่นอนแบบแอด แล้วก็คนที่ตื่นเช้ามากๆที่เมืองไทยนะคะสำหรับทีมรักของมามิแอฟทักษอร วันนี้แอดนอนทั้งวันทุกคน <laughs> เหนื่อยจากการไปปั่นจักรยานมา ทีนี้พอนอนทั้งวันเอายังไง ตกดึกไม่ง่วงสิคะ ไม่ง่วงก็ไถนั่นไถนี่หานั่นหานี่นะคะ ทุกคนก็เลยคิดว่า เอ๊ะวันนี้เดี๋ยวชวนทุกคนดีกว่า ชวนด้อมแอฟทักษอรแล้วก็ชาว NT นะคะ นนทัก นนกุล ทักษอร มาช่วยกันดีกว่า มาช่วยกันออกความเห็นมาช่วยกันแบบว่าเม้นดีกว่า เหมือนที่แอดบอกนะคะว่า ด้อมซิกซิกของน้องนนเนี่ย ให้การต้อนรับหม่ามี้แอฟทักษอรดีมาก น่ารักจริงๆ คือ support หม่ามี้แบบดีมากๆ ดูจากที่หม่ามี้ไปเซอร์ไพรส์นนกุลตอนวันเกิดนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบด้อมซิกซิกเนี่ยคือแบบ กรี๊ดมากแล้วก็หลายคนก็เชียร์ให้เป็นคู่ให้เป็นคู่จริงด้วยซ้ำหลายคนไม่ได้เชียร์ให้เป็นแค่คู่จิ้น คือประมาณว่าเชียร์ให้เหมือนมีแอฟทักษอรเนี่ยเป็นคู่จริงของนนกุลอีกต่างหากนะคะ ก็ต้องบอกว่าชาวด้อมซิกซิกเนี่ยเปิดรับเหมือนมีแอฟทักษอร เนาะ ทีนี้ทุกคนประเด็นที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยก็นี่แหละเรื่องของหัวใจอ่ะช่วงนี้งานของมันมีแอฟทักษอรนะคะละครแค้น ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากแล้วก็โดยเฉพาะ EP ที่ผ่านมาทุกคน EP 4มันมีแอฟทักษอรเล่นซีนอารมณ์ได้แบบว่าแอดร้องไห้ตามเลยอะแบบ ดูไปจนเกลียดอนบไปอะคือ หมอมีแบบฟาดอารมณ์ได้แบบ เขาเรียกอะไรความเจ็บปวดนั้นออกมาทางสายตาวุยยอมแล้วว่าทักษรแบบว่าเล่นได้ดีจริงๆทุกคน อันนี้ไม่ก็อวยเหมือนเดิมนั่นแหละจะพูดคำว่าไม่อวยก็ไม่ได้แต่ว่าแบบเราว่าเล่นดีมากๆอ่ะซีนนี้คือแบบสุดๆอ่ะการใช้สายตาการใช้น้ำเสียงหม่ามีมีแบบ คือมันเจ็บปวดอ่ะโดยเฉพาะมันจะมีฉากหนึ่งอีกฉากหนึ่งที่แบบ ที่แบบนี้เดินเข้าไปแล้วก็หยิบรูปเปิด กรอบรูปแล้วก็พอคลี่ออกมามันจะเป็นรูปของครอบครัวใช่ไหม ซีนนั้นน่ะทักษรไม่มีน้ำตาเอ้ยปรางทองอ่ะไม่มีน้ำตาเลยแต่แบบ แต่สีหน้าน่ะคือแบบ หม่ามีเล่นได้แบบคือมันความเจ็บปวดมันอยู่ข้างในอ่ะไม่รู้นะแต่แอดเห็นแบบนั้นคือ ก็แค้นอ่ะคือ ทักษอรเล่นดีจริงๆยอมรับไม่น่าเชื่อว่าจะพลิกได้ขนาดนี้แต่ก็ต้องดูว่าเนื้อเรื่องมันจะสนุกขนาดไหนนะมันจะเครียดมาก ไต่ระดับความเครียดขึ้นไปขนาดไหนระหว่างเหมือนแพรกับปรางทองนะคะโอเคเรื่องละคร เดี๋ยววันพุธเราก็จะได้ดู EP 5 แล้วแต่เรื่องของหัวใจนี่สิ เริ่มแคปชั่นใหม่หรือยังเริ่มแคปชั่น เริ่มใหม่หรือยังคะแคปโอ้ยทำไม พอจะพูดภาษาอังกฤษทีแบบว่า chapter ใหม่เหรอคะแอดก็ลืมทุกครั้งนะ เริ่มบทใหม่ใช้คำนี้ดีกว่ามามีแอฟทักษอรพร้อมที่จะเริ่มบทใหม่กับใครสักคนหรือยังทุกคนมาจากแบบว่าโพสต์ล่าสุดใน IG ของคุณมามีแอฟทักษอรนะคะกับรถปอร์เช่กับรถ ปอร์เช่สวยๆเนี่ย มามีแอฟทักษอรก็แคปชั่นไว้ว่าพาสาวฮอตที่สุดในโพลีพลัสไปซิ่งนะคะ ซึ่งพอเราเลื่อนเข้าไปที่คอมเมนต์ทุกคนมีเรื่องให้เมาท์มอยอีกละ มามีแอฟทักษอร ช็อต feel ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อคุณพลอยนะคะก็คนที่ไปกับมามีแอฟทักษอรนั่นแหละสาวที่แบบว่าไปนั่งเป็นตุ๊กตา ข้างๆคนขับให้มามีแอฟทักษอรนะคะก็มาแซวว่าตายแล้วซิ่งด้วยโสดด้วยเหรอคะเนี่ย ช็อต feel มันอยู่ตรงนี้เองนะคะมามีแอฟทักษอรได้ตอบกับคุณพลอยไปว่า คนนั่งนะไม่ใช่คนขับ ตอนแรกแอดก็ไม่ได้ get นะทุกคนแบบ ทีนี้พอกลับไปดูที่คลิป เอ๊ะ ใครเป็นคนขับ มามีแอฟทักษอรขับคุณพลอยเป็นคนนั่งคู่นะคะเพราะฉะนั้นมามีแอฟทักษอรบอกว่า คนนั่งโสดนะไม่ใช่คนขับแสดงว่าคนขับไม่โสดแล้วใช่ไหม ช็อต feel ใช่ไหมคะทักษอรปล่อยโป๊ะตัวเองใช่ไหมทุกคนอะไรยังไงทีนี้นะคะก็ คุณพลอยเขาก็มาแซวหมอมีว่าตอบแบบนี้แม่จะได้อ่านข่าวตัวเองตอนเช้านะคะเดี๋ยวแชร์ข่าวสาวสตรองนะต้องมีได้แซวแน่ๆมามี่ก็ตอบกับคุณพลอยไปว่าลางานเลยค่ะทุกคนอะไรยังไงอะไรยังไงฮันนี่ ทักษอร ช็อต feel ตัวเองแกล้งตัวเองแล้วหนึ่ง เพื่อนๆคิดว่ายังไง เดี๋ยวนี้ทักษอรก็คารมคมคายจริงๆนะไปออกรายการ ตีท้ายครัว ก็มีแซวน้องเอิร์ธว่าแบบเนี่ยให้น้องเอิร์ธหาแฟนให้ พอเขาแซวกลับว่าติดอะไรไหมกับหนุ่มรุ่นน้อง อะไรคือปัญหานั่นสิ ทักษอรทุกคนเนี่ยมันอย่างนี้แหละ มันอย่างนี้แหละก็เลยทำให้แอดมินนอนไม่หลับแล้วก็ที่ชวน แฟนคลับ FC ด้อมแอฟทักษอรแล้วก็แฟนคลับ FC นนกุลมาคุยกันเพราะว่าแบบแอฟก็ไถไปไถมาเนาะทุกคนแบบหนุ่มๆที่มีข่าวกับหม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยนนกุลน่าจะเป็นหนึ่งหนุ่มหรือน่าจะเป็นคนที่ ใกล้ชิดหม่ามี้แอฟทักษอรมากๆหนึ่งคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันมีโมเมนต์ต่างๆด้วยกันหลายครั้งแล้วก็หม่ามี้เองก็ให้สัมภาษณ์ว่าสนิทกันคุยกันบ่อย เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ไหมทุกคน ทางด้อมของฝั่งนนเนี่ยคิดว่าสองคนนี้เขาจะมีคุยกันมะ คือด้วยวัยที่เขาห่างกันนะหลายคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตถ้าคบกันจริงๆถ้าแค่จิ้นสนุกสนุกจิ้นในละครอย่างเงี้ยก็พอเป็นไปได้แต่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะ มันจะได้เหรอมันห่างกันเยอะเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็หลายคนก็เป็นห่วงนะคะความที่เรารักแอฟทักษอรเนาะทุกคนเราก็เป็นห่วงเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่เรื่องของหัวใจนะมันห้ามเลยก็ห้ามไม่ได้ทุกคนคนมันจะรักกันมันห้ามไม่ได้หรอก ทีนี้นะแอดก็เลยแบบว่าไปดูนั่นดูนี่ แอดก็ไปเห็นด้อมของแบบ ของน้องนนท์นะเขาก็แบบเหมือนจับความแบบสเปคสาวของนนท์น่ะ เอามาลงคู่กับหม่ามี้แอฟทักษอรซึ่งในบทสัมภาษณ์นะนนท์เขาก็ชอบสาวแบบสเปคของเขานะเมื่อก่อนนะเขาก็บอกว่าสาวที่เป็นสเปคเขาน่ะ คือสาวเกาหลีนะดาราเกาหลีชื่อว่ายุนอา ทีนี้พอหลายคนก็บอก ยุนอาเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยมันก็แอฟทักษอรชัดๆแล้วก็จับเนี่ยคลิปทุกคนลองดูคลิปนี้ไปนี่แอดหยิบมาจาก ต๊อกต๊อกนะขอบคุณแบบ คลิปที่เขาตัดมานะคะขออนุญาตเอามาเป็นอินเสิร์ตนะคะ
อยากรู้ว่าสเปคของเราอ่ะเป็นประมาณไหนขอบอกนิดนึง
อ๋อยุนอาครับ ยุนอา ยุนอา Girls' Generation
แบบนั้นเลยเหรอเธองั้นไม่มีแล้วล่ะไม่มีใครเข้ามาแล้วแหละเพราะว่านางสวยเหมือนนางฟ้าขนาดนั้นน่ะก็คือไปต้องไปศัลยกรรมขนาด
ใช่ โอ้ยผมชอบอย่างนี้มานานแล้ว
จริงเหรอทำไมอ่ะชอบลักษณะท่าทางหรือว่านิสัย
ครับผม ด้วย
ด้วยทั้งหมด
เขามีความแบบเขาเก่งด้วยแบบสวยน่ารักอะไรเงี้ยพี่แอฟเป็นคนที่สวยน่ารักมากๆครับแล้วเรารู้สึกว่าhappy ที่ได้ทำงานกับพี่แอฟเนาะมีความ ใสๆแต่ก็มีความเซ็กซี่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือชอบผู้หญิงเซ็กซี่นิดนึง
นิดนึงครับผม
ก็รู้ไว้นะแฟนคลับรู้ไว้ว่าต้องเซ็กซี่หนึ่งนิดนึงอ่ะ
อืม ได้ครับ
แล้วจะเป็นตัวแทนของนางเอกละกันก็คือมุมมองของผู้หญิงที่เขาแบบไม่ได้รีบเข้าใจป่ะเขาก็เลยยังโสดอยู่จนแบบ 30 ปลายๆ
อืมครับผม ครับผม
แล้วก็คู่นี้น่ะก็มีโมเมนต์ในแบบ IG แซวกันอะไรบ่อยครั้งมาก แล้ว เหมือนพอเราย้อนไปดูนะคะแบบแฉอย่างเงี้ยมดดำก็เคยปล่อยโป๊ะคู่นี้ไว้ใน ตีความได้ว่าเป็นคู่นี้ถูกปะ แล้วช่วงที่หม่ามีแอฟทักษอรมีข่าวกับคุณทิมกับนนท์น่ะที่ไปดูละครเวทีด้วยกันนะใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่ะ ที่แบบว่ารายการแชร์ข่าวสาวสตรองโทรหาหม่ามีแอฟทักษอรน่ะ พอแพทถามว่าแบบเซไปฝั่งไหนหรือเปล่า
เอง
หม่ามีก็ไม่ยอมตอบแล้วก็บอกให้น้องปีตอบ
มีเซไหมแม่มีเซ ทางไหน
หมายถึงใจเซ
ถ้าให้น้องปีใหม่
มีไหมคะ
มีไหม
ตอบถ้าทุกคนเข้าไปส่องก็จะรู้ว่าน้องปีใหม่นั้นก็สนิทกับพี่นนกุลนะ
โอ้ เนี่ย ชอบ ชอบมากเลย
หลายครั้งที่หม่ามีแอฟทักษอรลง IG Story อ่ะล่าสุดแต่ทุกคนที่แบบว่าเหมือนน้องปีใหม่ไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ย ปีใหม่ก็ถือป้ายไฟของนนกุลน่ะ ยังไง หรือว่าที่หม่ามีบอกไม่โสดนี่มันคืออย่างนี้คะ แอดก็เลยอยากจะชวนนะคะแฟนคลับ FC นะคะนนทักนี่แหละนนกุลทักษอร โดยเฉพาะแฟนคลับ FC ฝั่งน้องนนท์น่ะคอมเมนต์หน่อยสิว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมแล้วแฟนคลับ FC ฝั่งน้องนนท์เนี่ย พอจะเห็นโมเมนต์อะไรจากนนท์หรือเปล่า ว่าแบบเขามีความพิเศษนะกับหม่ามีแอฟทักษอรอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อยากรู้ ส่วนคนที่เชียร์หม่ามีกับหนุ่มอื่นขออนุญาตเบรกก่อนนะคะคือคลิปนี้ขอเป็นนนแอปจริงๆแอดก็มีความแบบแอบสงสัยนิดๆเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่สงสัยนะแบบ คุณทักเขาก็มีความพิเศษกับน้องนนท์นะ หรือว่าที่เขาบอกว่าเนี่ยแหละทุกคน ที่เขาบอกว่าตอนนี้คนขับรถไม่โสดแล้ว ยังไง <laughs> เรื่องของหัวใจมันมีแอฟทักษอรแอฟก็ยังแบบว่าเชียร์ตลอดด้วยความที่เป็นคนแบบว่าชอบเห็นคนรักกันนะทุกคนดูละครยังชอบดูแบบดูละครรักๆเลยตอนนี้แอดนะติดนะโคตรเหงาเราสองคน จอร์จนุ่นติดมากชอบดูละครแบบนี้ โอเค มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับว่าแบบนนทักเนี่ย ชาวซิกซิกคิดว่ายังไงชาวด้อมแอฟทักษอรคิดว่ายังไง เป็นมากกว่าคู่จิ้น จากซีรีส์หารักด้วยใจเธอหรือเปล่ายังไง เม้นคุยกันหน่อยนะคะทุกคน <laughs> นอนไม่หลับอยากอ่านเม้น <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้า